เออ
เอา ไม้ก็มาทำมาไว้นี่ไม้ก็เปียกเดี๋ยวก็เสีย
เออก็เลยเอาเนี่ย
แล้วก็ อะไรก็ไม่ได้แล้วแผงมีที่ที่ที่ไปมีมันมีไปอเมริกาไปสิงคโปร์ไปมาเลเซีย แต่มันติดอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ถ้าเกษตรกรเราเนี่ยพึ่งพาตัวเองเราได้ได้ส่วนหนึ่งแล้ว เอออยู่แค่ตลาด ถ้าเราผลิต
ใหญ่โน่นไอ้รีบๆอย่างนั้นนะเนี่ยตรงนี้
มันไม่ได้รีบมันยังไม่โต
ไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถมีพลังงานแสงอาทิตย์
ตอนนี้มีไหม
ชดมีมี
นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
ทำอยู่
เนี่ยโซลาร์เซลล์นี่แผงก็อยู่นี่นี่
มีอ๋อมี อ่า เนี่ยเหรอ อ๋อ
มันจะเหนียวนุ่มหนึบ
ใช่ ใช่
เรา
แก้แก้หายไปตั้งแต่ตอนนี้
เรา
เหรอ
ครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวไว้ให้
ทำหายตั้งแต่ตอนนี้น่ะ
เราดินถมมาดินมันเป็นดินถม
นี่ผมก็แก้ได้
อืม
อยู่ปะอยู่อยู่ตรงป่าตาลที่เขา
แก้ได้
เปลือยสิ
เยอะ
นี่นี่เนี่ยเกลือตรงนี้เนี่ยเปลือยแต่ว่าอยู่สูง
สูงไง
นี่แหละเนี่ย
อาจารย์ก็เป็นนักโหราศาสตร์ที่ดูให้สอนเยอะ
อืม
การฟรีไดของที่นี่นะคะยังคงความเป็นกล้วยหอมที่ที่มีคุณภาพนะคะขนาด
สุพรรณ
กรอบนะคะกรอบและรสชาติเขาคือเหมือนการกินกล้วยสดๆนะคะเหมือนการกินกล้วยสดๆเพียงแต่ว่าเป็นฟรีดไดมันเป็นการอบแห้ง นะคะฉะนั้น อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในจะคล้ายกล้วยทอดนะคะจะคล้ายมากเลยกล้วยทอดจะมีความหอมละมุน
ลุงครับตอนนี้สวนกล้วยของลุงนี่จะเปิดเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบไหนครับผม
ก็เป็นเป็นเกษตรมาเที่ยวมาชมมาชิมแล้วก็ ถ่ายรูปแล้วก็ให้ความคิดให้แนวความคิดเรื่องการทำเกษตรยั่งยืน
อืมแล้วตอนนี้นอกนอกจากผลผลิตสดแล้วเนี่ยเรามีอะไรแปรรูป
มีกล้วย
ของกล้วยบ้างครับผม
เอ่อมีกล้วยเป็นกล้วยฟรีดได เป็นกล้วยอ่า ทอดสุญญากาศ
อือฮึ
ไข่เค็ม
อือฮึ
แล้วก็ยังมี แบบชงดื่มอยู่ขั้นตอนกำลังกำลังพัฒนาอยู่
อืม อืมก็คือมาที่เนี่ยนอกจากได้มาเที่ยวมาเรียนรู้ชิมช็อป ได้ได้หมดเลย
ครับ ครับก็จะ
อืม
ลักษณะเหมือนกับประมาณเชิญชวนอยากให้คนมารักเกษตร
อืม
มามาร่วมทำการเกษตรยั่งยืน
อืม แล้วถ้าเขาอยากเรียนเนี่ย จะให้ความรู้ยังไงเขาได้บ้างครับ
มาเรียนรู้ได้เลยครับมาดูของจริงๆแล้วก็มาสอบถามแล้วก็เอาไปปฏิบัติ
อืม
ได้ได้จริงๆเลย
สวนของลุงนี่คือ ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะปลูกแบบธรรมชาติเลย
อืม อืม แล้วจะเชิญชวนให้เข้ามายังไงครับ
ก็เข้าไปในเพจถ้าจะมาก็เข้าถ้าจะติดต่อกันมาก็เข้าไปในเพจไร่ไพวันกล้วยหอมครับ
อืม
พิมพ์ลงไปในเพจไร่ไพวันกล้วยหอมก็จะมีแนวทางมา หรือถ้าไม่มาก็สอบถามไปในเพจก็ตอบไปทางในเพจได้
อืม ก็คือใครอยากใครอยากมีอาชีพเสริมโดยการปลูกกล้วยทำสวนเนี่ย
ครับ
สามารถปรึกษาลุงได้เลย
ปรึกษาได้เลยครับ
อืมไม่ห่วงนะครับ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วงครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้
อืม
ทุกกล้วยนะ
อ
ทุกกล้วยถามมาได้ทุกกล้วยเลย
ืม อืม